นะฮะสวัสดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคย ตอนนี้ท่านก็อยู่กับเกม Zona Project X อีกเช่นเคย ครับเดี๋ยวเราไป continue กันต่อเลยดีกว่านะครับ จากเมื่อวานที่เป็นบทเรื่องใช่ปะ cutscene ยาวจะหาย แต่ก็นั่นแหละ มันก็ทำให้เราได้รู้ที่มานะครับ โอเคแต่ตอนนี้ฝนตก คือรู้สึกมัน spoil มาตรงนี้ ถ้าจะผมสบายคือตรงนู้นข้างใน เราต้องคุยกันใหม่ โอเค หาตัวก่อน โอเค ต้องหาตัว ฟ้าร้องดังจริงนะครับเกมนี้เพราะทำให้สมจริงมากเหมือนกัน ถึงแม้กราฟิกมันอาจจะไม่ได้ หวือหวา แต่น้อยมันก็สมจริงเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลอง พอเป็น Ultra BC ดูแล้วกัน แต่ตามแต่เดิมไหมไม่รู้ แบบเอาเฮ้ยลงทาง หนึ่ง โอเค ไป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  ดูดูคูเดียวจะรีบรีบไปสเกสกายฉันมีปัญหานะ ฉันต้อง เสียงไอ้ไซโค้ด ทูเดอะฉันต้องส่งถัดไปยัง PDA ป่ะแคท โอเค เอ๊ะรู้ว่าเราคุยแล้ว 6 เดอะทู DPA เดี๋ยว ผมงง โอเค ผมก็โอเคนี่ ป่ะ ใช่ป่ะ เดอะบัสเตอร์ โอเค บัสเตอร์ แล้วก็คือ ผมงงจากเมื่อวาน โอเคเดี๋ยวผมจะลอง ไปหาเดอะวูฟก่อนแล้วกัน โอเค ผมเอาไม่ต้องดีกว่าเฮ้ย ตรงนี้กัน โอเคเราว่าจะดับปิ้งกันต่อดีกว่า โอเค ต้องไปถาม นั่นกัน คนเข้าประตู นะครับ โอเค ดูบัสเตอร์พร้อมแล้ว กับฉันแล้ว กับทุกๆอย่าง It's a pity I can ฉันไม่สามารถไปกับคุณได้แต่ฉันหวังว่าคุณจะ ไปแก้แค้นปะ Revenge upon them แค้นพวกมัน H U R I Internet โอเค ดู PDA เฮ้ย ปืนอะไรวะนะโอ้โหทรงยังกับนั่นเลย ขอบคุณแต่ไม่ต้องกังวลหรอก Scarlet Forward อันตรายมากจุดตายพิเศษไม่มีจุดตายก็ไม่มี แสดงว่าตัวนี้มันอมตะ Scarlet Forward สุดท้ายแล้วฉันหวังว่าจะเห็นหมาป่า เอ้ยจิ้งจอก แต่ สิ่งที่ ทำให้ฉัน uneasy in this story แต่มันทำให้เรื่องนี้ก็คือ ลด main relation with the stroke โอเค continue โอเครอบนี้คาเซ่ไม่ยาวมาก นึกว่าจะยาว โอเค เราได้ปืนใหม่มา โอเค portable radio เฮ้สกาย ฉัน ได้รับบางอย่างจาก PDA โอเค โอเค จากสกาย ดีฉันดีใจที่คุณได้ยินนั้น โอเค let you know when I finish จะบอกคุณรู้ว่าฉันเสร็จภารกิจแล้ว เดี๋ยวเราเก็บกันเพราะว่ารู้สึกยังไม่ต้องใช้ โอเคเอาปืนพกเอา AK47 มาก่อน จะบอกเลยโลกเก่งที่ทำให้สมจริงกันทางการดีดก็สมจริงอยู่กัน โอ้โห ถ้าเรา sniper ยิงไปเดี๋ยว ลองดูคงดูไม่เสียหาย เพราะมันคง one hit one shot kill อะ เดี๋ยวผมจะลองหาตัวนี้ก่อน แบบ หันไปทาง แต่ฟ้าลองทางชิบหายเลย นัดเดียวไม่โดน ไม่โดนได้ไงเว้ย ไม่โดนตรงไม่โดนตรง ทำไมมัน เฮ้ยเดี๋ยว what the fuck ยิงตัวนี้แล้วกันจบ สวยแล้วไงมันรู้แล้ว โอเค ยิงตัวนี้เลย เดี๋ยวแบบทำไมมัน สมมติพอดี มันตายยากชิบหายเลย เนี่ยเรื่องเรา beginner เนี่ยยังตายยากเลย โอเค ผมงงนะที่ว่ามัน ไปแล้วมันไม่ตาย โอเค ตายนี่ก็หัวตรงๆ ทุกเม็ด เหลือสองตัว ทางตัวนี้ตัว มันไม่เห็น เฮ้ย โอ้ damage แรง damage แรงอยู่ ยิงเข้าหัวทุกเม็ดได้ไหม เดี๋ยวยิงไม่โดนยังไง แบบ เฮ้ย โอ้โห แบบ ตาย ผมตะนั่นไง ทำไมมันตายยากจริงวะเฮ้ย จริงตายยากมาก ผมหนึ่งถึง อึ้งเลย แต่งงเหมือนกันเอ้ sniper ทำไมถึงยิงไม่โดน นุ่นเผื่อระยะกล้องกับเป้าด้วยเพราะว่ากล้อง มีสูงกว่าเป้าอยู่แล้วไอ้ อยู่สูงกว่าลำกล้อง บางทีถ้าเอากล้องตรงนั้นมันก็เลยอาจจะไม่โดนหัว ตรงๆไม่สมจริงชิบหายเกมนี้ คิดเผื่อระยะด้วย โอ้โห แล้วผมรู้นะว่ามันใช่จริงผมคิดเปล่า คือไอ้กล้องมันอยู่สูงกว่าลำกล้องอยู่แล้วไง เวลายิงบางทีมันถ้าเราไปเอากล้องเล็งหัวก็เลยอาจจะ ยิงไปโดน ถ้าอย่างนั้นต้องเอากล้องปรับลงมาหน่อยนึง เพื่อให้มันโดนหัวถูกไหม มันก็งัดขึ้นไปหน่อยนึง ให้เป้ามันลงผมก็ไม่น่าใช่ ลองดูแล้วกัน แต่เดี๋ยวตรงนี้ แบบ เดี๋ยวเอาได้มา นั่นไงนี่ไงมันจะเป็นอย่างนี้ไง มันเดาจอด แต่เมื่อกี้คือมันไม่ใช่ไง ช้า ช้าแต่ชัวร์ แบบไม่โดน อุ้ยอันนี้ไม่โดนเลยอ่ะ มันโดนแล้วใหญ่เลย สองนัดแตก โอเค ยิงให้หมดแม็กเลยแล้วกัน อันนี้ไม่โดน โอเค ไม่ต้องละปืนชิบหาย โอเคเดี๋ยวรอตัวไปดิน ปิดหมดไปเลย โอเคดับดับ มันดับมันดับ โอ้โหไม่โดน โอเคงัดขึ้นหัวเลยเมื่อกี้ ก็ขึ้นหัวแบบฟรีๆเลยนะครับ โอ้โอเค ไปวิ่ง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  เดี๋ยว นะ This is helicopter กี่ลำสองลำ นั่นมัน Apache หรือเปล่าวะนะ Apache นี่มันไม่ใช่น้ำยาแก้ไอนะครับมันเป็น ชื่อรุ่นของ เฮเลียมหนึ่ง ผมไม่ใช่อาปาเช่หรือเปล่าหรอก โอเค แบบนี้ ผมต้องใช้แบบลูกซองเลย เข้าไปใกล้มัน เอาทำไม่มี ออกสูงไม่ออก ยิงปืนชายจริง อันนี้โดน one shot kill ครับเมื่อกี้โดนก็วนเน้น โอ้ยยิงตัวมาก่อนแป๊บนึง โหลดเลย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 โหลด มันฟันโดดได้ไงวะเฮ้ย ยิงเข้าหัว ตายไหมตาย หมึกบักพอดีเลยปึ้งสุดสิบห้าเลย จริง นั่นระดับ beginner นะยังปืนกระสุนขนาดนี้เลย ระดับ stalker นี่คือ ยิงสองแล้วก็มันไม่ตายเลยนะ โอเค มันต้องยิงหัวอย่างเดียวมันจะตายทันทีอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวนั่นมันพวกเราหนูวะใช่ปะ เสื้อไก่14 14ฉัน ไอริชเดอะโรดเมนเบส บัสแต่พวกเขาตายกันหมดแล้ว As I may ฉันขอ dead body โอเค สกาย ระวังที่มันอาจจะเหมือน บุกี้อะไรสักอย่าง บุกี้แมนใช่ โอเค ต่อไปภารกิจต่อไปคือ to find laptop นี่นะ ดู ทางซ้ายมีตัวทางซ้ายมีตัว ตัวเล็กไม่ดู ดูวบปุ๊บ โอ้เชื่อมวาร์ปได้ มึงบอกกูว่ามึงวาร์ปได้ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว อึดจริงอึดจริง อึดจริงแถมมึงวาร์ปได้ด้วย โอ้เชื่อกูตัวตบตัวหาอะไรอยู่นะ โอเค เจอกับตัวหาอะไรอยู่นะเฮ้ยมันวาร์ปได้ด้วย ทางโกงตัวนี้ โอเคตาย ทางซ้ายทาง เคมันวาร์ป บอกกลับไปกลับมา แต่เลือดผมเหลือ 10% ผมจะรอดได้ยังไงเฮ้ย เนาะ ลงมาเด็ ผมเข้าไปหรอก เดี๋ยวมันวาร์ป ไปไหนของมัน เกมบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่เกมบั๊กก็ต้องติดดูดิ มันเหมือนพยายามวาร์ปมั่วท่านผู้ชม โอเค ตรงนี้ไม่มีข้างหลังนี่ไง นั่นไง แม่งเอ้ย ทำไมมัน คือตัวอะไรวะ วาร์ปได้ด้วย เดี๋ยวผมขอตัดก่อนแล้วกันเพราะว่ามันจะได้ เร็วๆนะครับโอเคนะครับผู้ชม ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะจัดการกับ ไอ้เจ้าหน้ากากกันแก๊สพิษได้หมด ตัวนั้นได้หมดแล้วนะครับ ทีนี้ที่เราต้องหาคือ หาแล็ปท็อป ต่อไปนี้คือผมตึกนะ ผมไม่ใจว่ามัน มีทางเข้าหรือเปล่า ว่าเข้าทางไหน ปีนบันไดได้ไหมไม่ได้ บันไดเนี่ยมันไม่ใช่ object เลยเดินทะลุได้ อย่างเสรีนะครับ เมื่อผมเหลือแค่25ตึกนี้น่าจะใหญ่อยู่ แต่เดี๋ยวผมลองนี่ไง ทางเข้าอยู่ โอเคมีของให้ฟ้าไหมจ๊ะ โอ้ห้อง แบบ ไม่เจออะไร แต่แบบนี่คือ อะไร สับได้ไหมเนาะ จะสับหรือพูดถ้าสับปุ๊บนั่นแหละปีศาจมาเฉยเลยเพราะว่าบางทีแม่ง ไปปุ๊บนะฟังรู้ตัวทันทีเลย โอเค ลองหาแล็ปท็อป ของชั้นบนมีเกลือด้วยนี่วะ กำลังตังสีมีอยู่ ห้องน้ำคงไม่มี แบบท็อปหรอก โอเค ทูไฟ แล็ปท็อป ก็ไม่น่ามี โอเค แบบ ตึกนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีด้วย ผมลองเข้าไปดูเลย มีไหมเอ่ยแล็ปท็อป เรื่องคืนเนี่ยฟ้าร้องได้ สะใจชิบหายเลย เขาร้องดังมาก โอเค แบบมันสวย มันไม่มีเลย ไม่มีเลยมันเฮ้ย แล็ปท็อป โอเคถ้าอยู่ตรงนี้นาน ก็จะยิง คือมันกล้องมันจะเบลอ ดูข้างล่างก่อน เนี่ย แต่ข้างล่างก็มันสีที่ไม่มีเลยนะเว้ย โอเคเราจะกล่อง โอเคเป็นกระสุน ก็ดี นี่คือ เฮ้ยปืน SMG5 SMG5 เหรอ โอเค ทำไมมัน บ้านใหญ่จังเว้ย โหนกตัวเล็กๆใหญ่อยู่กันเอาเรื่องอยู่กันนะ เคนคุณต้องใช้เวลาสักพักอะ โอเค เนี่ยว่า แล็ปท็อป ตรงนี้เราสำรวจไปแล้ว ว่าตรงนี้มันไม่มีว่ะเฮ้ย ข้างล่างตามเราก็มันจะมี เราก็นอนไม่ได้ด้วย นอนคานดู เกดูมันจะมีแต่ก็ไม่มี หรือว่ามีที่กลุ่มเลยเว้ย ผมลองกลับไปที่แคมป์ดูก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันมี เคตรงนี้คือได้ไหมเอ่ย จะขึ้นไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไอ้ปืนกระบอกมันก็มาก็ดี ไอ้นั่นตัวอะไร มันเก็บเข้ามาไหม ไม่ มันตัวเดิมเลยผู้ชม ตอนผ่านเข้ามาก็ไม่เห็นมีนะ โอเค ใกล้มันเดี๋ยวมันก็ใกล้เรา ตัวลงนะเฮ้ย เหมือนหมาป่าเลยว่ะ ผมซอยมันก็แล้วกัน โอเค อ๋อไอตัว นั่นเอง ว่าน่าจะปืนกลไปเลย จัด AK ให้มาสักหน่อย มันก็จบ โอเค หาแต่แถวนี้ก่อน นี่คือเราจะหาใหญ่ไป ผมว่ามันอยู่ข้างในแน่ๆเลย จริงๆนะ มันหาแล็ปท็อป pastor is data on the dot base for across bookie เราพยายามจะข้ามโบกี้ แสดงว่ามันอยู่ข้างใน เพราะมันเป็น dot base โอเค ตัวนี้ ถ่ายมา17 นาทีได้แล้วมั้งนะ คือเราถ่ายทำอีกไม่เยอะ ไม่ใช่คุ้ม เขาบอกว่าอย่าผ่านโบกี้ across the bogie โอเค ตรงนี้มีอะไรไหมเอ่ย นี่คืออะไร โอ้โหเลยเล็กเส้น ทำเล่นน่ากลัวชิบหายเลย งั้นผมสุ่มเดินเลยแล้วกัน โอเค จงก็อยู่ที่ไหน ก็ต้องหา โอเค ตัวลงหน่อย โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ เราต้องหา แล็ปท็อป แล็ปท็อป แล็ปท็อปอยู่ไหนเอ่ย แล็ปท็อป แล็ปท็อป อยู่ในนี้ไหมเอ่ย แล็ปท็อป แล็ปท็อป รถเป็นเบส ต้อง ผมว่าในบ้านอะ ต้องมีทางไปเดี๋ยวถูกไหมเพราะบ้านมันดูใหญ่โตชิบหายเลย จริง ตรงนี้ก็มีทางเข้า มันต้องอ้อมตรงนู้นด้วย เก็บตัวลงเขาดูแล้วกัน โอเค ตรงนี้มันไปไม่ได้ อย่าคัดเอาที่นี้มาเลย ไฟล์แล็ปท็อป โอเค ต้องมีทางไปตรงนี้สิถูกไหม แบบ ตัวนี้มีทางไป โอเค คุณชั้นสอง คือ ทางไปตรงนี้มีไหม มันก็ไม่น่าจะมี โอเค คือแบบนึง มันอยู่ในเอ่ย โอเค วิ่งวิ่ง เดี๋ยวผมจะต้องหาทางขึ้นจากตรงนี้ดูแล้วกัน ถ้ามันมีขึ้นนะ ผมก็ต้องจะหาที่ไหน มันที่ไหนมัน โอเค เดี๋ยวก็อยากเข้าห้องน้ำ โอ้โหทางเข้าตรงนี้ก็เข้าไม่ได้ เอ้ยลมใช่ทางเดียวเราเข้าอยู่ปลายอยู่แล้ว คือผมหาไม่เจอท่านผู้ชม จริงนะ คือมัน ต้องอยู่ไหนสักที่หนึ่งแหละ โอเคเราจะทำนี่ไม่ได้ ก็ให้หาแล็ปท็อป with the pastor ด้วย pastor is data under dot min to try not for ผมเข้าใจ นี่ที่นี่ใช่ปะ แบบเป็นเบส โอเค แล้วผมต้องตัดจบแบบนั่นเลย แบบไปจบภารกิจ โอเค ผมว่าต้องตัดจบแบบนี้แหละโอเค แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับอย่าลืม กด Like and Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับลาก่อนครับ